สวัสดีครับวันนี้เราก็มีความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของลายมือมาคุยกันอีกแล้วนะครับ สำหรับในวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับมือของคนที่จับเงินล้านแรกได้ตอนอายุ 20 ปีนะครับว่า ในมือนี้จะมีรายละเอียดยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน สำหรับมือนี้นะครับเราจะดูจุดแรกเลยก็ต้องพิจารณาเนินก่อน สำหรับเนินในมือนี้นะเราจะพิจารณาอย่างรวดเร็วเลยก็คือเนินพฤหัสค่อนข้างสมบูรณ์ดี เนินเสาร์ยุบไปนิดนึงให้สัก8 เต็ม 10เนินอาทิตย์ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มาตรฐานรวมถึง มีเส้นอาทิตย์ที่ดูดีนะครับ เนินพุธก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วก็มีเส้นพุธที่ดีเช่นกัน เนินอังคารก็สมบูรณ์ เนินอังคารสูงค่อนข้างสมบูรณ์นะครับเนินอังคารต่ำก็สมบูรณ์ดี เนินจันทร์ก็อิ่มเต็มสมบูรณ์ดีนะครับเนินศุกร์ก็สมบูรณ์ดีเช่นกัน เมื่อเราดูเนินต่างๆเรียบร้อยแล้วเราก็จะเห็นนะครับว่า สำหรับมือนี้เนินที่เสียนะก็ไม่ได้เสียหายแต่ว่าไม่สมบูรณ์ดีกว่า ได้ประมาณ8 เต็ม 10ก็มีแค่เนินเสาร์เพราะฉะนั้น ในภาพรวมของมือนี้นะครับถือว่าเกณฑ์ของเนินเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดี จุดต่อไปเราก็จะไปพิจารณาเรื่องของ เส้นในมือ ว่าในมือนี้มีเส้นอะไรบ้าง สำหรับเส้นหลักที่เราจะดูในเรื่องของพื้นฐานนะก็จะมีแค่เส้นชีวิตเส้นสมองเส้นหัวใจและเส้นวาสนา เป็นหลักในการดูพื้นฐานเบื้องต้น เส้นแรกในมือนี้จะเห็นได้ว่า เส้นชีวิตนะครับมีลักษณะเหมือนเส้นขีดขึ้นอย่างนี้ก่อนนะ แล้วก็ มีเส้นตัดลงมา ในลักษณะนี้ เส้นนี้หมายความว่าอย่างไรอันดับแรกเราต้องดูก่อนว่าคุณภาพเส้นเนี่ยถือว่ามีความคมชัด เพราะฉะนั้น สิ่งแรกที่เราต้องมองก็คือ สุขภาพร่างกายของเขาเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สมบูรณ์แข็งแรงนะ นอกจากนี้การที่มีเส้นชีวิตขีดขึ้นไปที่เนินพฤหัสเนี่ย ยังแสดงได้ถึงว่า เจ้าของมือนี้จะเป็นคนที่มีความสามารถ มีความเก่งในด้านใดด้านหนึ่งโดยเฉพาะ ที่เขาชอบที่เขาทำนะ ซึ่งในความเก่งเนี้ยเราบอกไม่ได้ว่าเก่งเรื่องอะไรแต่ว่าเขาจะมีในตัวแน่ๆ เป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในด้านใดด้านหนึ่งโดยเฉพาะ จุดต่อมาก็คือ จะเห็นได้ว่าปลายเส้นนะครับแยกออกเป็น2แฉก ในลักษณะนี้ซึ่งเป็น2แฉกค่อนข้างยาวนะ ใครที่มีเส้นชีวิตลักษณะนี้มักจะเป็นคนที่มีชีวิตเจริญก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆยิ่งอายุมากขึ้นยิ่งโตมากขึ้น ฐานะความมั่นคงเนี่ยก็จะดีขึ้นเรื่อยๆอันนี้คือเส้นชีวิตของเขา จุดต่อไปคือเส้นสมอง เส้นสมองเกิดจากเส้นชีวิต แล้วก็หักลงมาบริเวณเนินจันทร์ลักษณะนี้ มีเกาะบ้างเล็กน้อย แสดงว่าเจ้าของมือเนี่ยเป็นคนที่มีความคิดการตัดสินใจค่อนข้างละเอียดรอบคอบ แล้วก็ มีจินตนาการค่อนข้างดีวางแผนได้ดี แม้ว่านะครับการคิดหรือการกระทำของเขาเนี่ยจะดีแล้วแต่ในบางครั้งก็ยังมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้อยู่ เพราะว่าตัวเส้นสมองเองเขาก็มีเกาะเล็กๆอยู่ จุดต่อไปก็คือ เส้นใจ จะเห็นได้ว่าเส้นใจเนี่ยมีความคมชัด แต่ว่าในความคมชัดนี้เนี่ย มันก็จะมี เส้นที่แตกลงมาด้านล่าง แล้วก็มีเกาะเล็กๆอยู่ด้วย ความหมายของเส้นใจในมือนี้ก็จะหมายถึงจุดแรกคือเขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบค่อนข้างดีไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เขาตั้งใจหรือหน้าที่การงานที่ต้องรับผิดชอบ จุดที่2ตรงนี้ก็บอกว่าถ้าเขารักเขาชอบเขาทำอะไรให้ใครแล้วเนี่ยเขาจะทำด้วยความทุ่มเท จุดที่3ก็คือเกาะแล้วก็เส้นลากลงมาข้างล่างในลักษณะนี้ บอกได้ว่าเจ้าของมือเป็นคนที่ ค่อนข้างจะอ่อนไหวคิดมากขี้กังวล สำหรับเส้นต่อไปก็คือเส้นวาสนา เราจะเห็นได้ว่าเส้นวาสนาในมือนี้เกิดขึ้นในเส้นชีวิตแล้วตั้งแต่วัยเด็กเขาก็เริ่มทำงานนะ เกิดเส้นวาสนาขึ้นค่อนข้างมาก เนี่ยครับคือเส้นวาสนาในมือเขา เส้นวาสนาเล็กๆที่เกิดขึ้นจากเส้นชีวิตตรงนี้ ก็จะมาบอกได้ว่าเจ้าของมือเป็นคนที่ ทำงานหลายอย่างผ่านมาหลายอย่างเพราะว่าตัวเส้นอ่ะเขาเกิดขึ้นไม่ยาวก็แสดงว่าเขาทำแค่ระยะสั้นๆแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลง ไปเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆนอกจากนี้แล้วมันก็ยังจะมีโอกาสดีๆเข้ามาหาเขาก็คือเส้นวาสนาจากเนินจันทร์ที่เข้ามาสัมผัสเส้นวาสนา ส่งผลให้เจ้าของมือเนี่ยมีโอกาสที่ได้ทำงานที่ ดีประสบความสำเร็จหรือมีคนมาช่วยเหลือ ให้การงานการเงินของเขาเนี่ยดีขึ้น ง่ายขึ้นสะดวกสบายมากขึ้น จะเห็นได้ว่า เส้นวาสนาของเขาถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีใช้ได้นะครับเพราะว่ามีความคมชัดดีแม้ว่าจะไม่ตลอดเส้นนะแต่ว่า ในความที่ดีของเขาแล้วยังมีดีกว่านั้นอีกก็คือเขาได้รับอิทธิพลจากเส้นอาทิตย์ เส้นอาทิตย์ที่เข้ามาสัมผัสเส้นวาสนา ก็จะส่งผลให้เรื่องของการงานการเงินของเขามีการเจริญเติบโตก้าวหน้าค่อนข้างดี นอกจากนี้ยังมีเส้นพุธเข้ามาให้อิทธิพลด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้น ใครที่มีเส้นอิทธิพลจากเส้นอาทิตย์เส้นพุธเข้ามาสัมผัสเส้นวาสนาเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้ว มักจะ พัฒนาตัวเองได้ค่อนข้างดีมีโอกาสเจริญเติบโตก้าวหน้าได้ค่อนข้างดีนะเพราะฉะนั้นถ้ามองถึงเรื่องความรวยจนเนี่ย ใครที่มีเส้นลักษณะนี้ก็มีโอกาสรวยได้ค่อนข้างมาก สำหรับเจ้าของมือนี้เนี่ย เขาก็ได้จับเงินแรกในช่วง เงินล้านก้อนแรกในช่วงอายุ 20 ปี เราก็จะมาดูนะครับว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เมื่อเราดูทั้งหมดแล้วนะเส้นชีวิตเส้นสมองเส้นหัวใจ ในภาพรวมๆแล้วถือว่าเส้นเขาเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีนะครับสุขภาพชีวิตก็แข็งแรง มีโอกาสพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆยิ่งอายุมากยิ่งเจริญเติบโตได้ดีพัฒนาได้ดี เรื่องของกระบวนการคิดตัดสินใจแม้ว่าจะมีปัญหาบ้างนะแต่เขาก็เป็นคนที่มองอะไรค่อนข้างละเอียดรอบคอบมีการวางแผนมีแนวคิดที่ดี เรื่องของจิตใจจุดแรกก็คือเป็นคนที่รับผิดชอบ ต่องานที่เขาทำหรือเป้าหมายที่เขาตั้งไว้ แม้ว่าจะมีความเครียดความกังวลเข้ามาบ้าง แต่มันก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ อยู่ในทิศทางที่ดีนะ แล้วก็เส้นวาสนาเนี่ยก็มีอิทธิพลที่ดีไม่ว่าจะเป็นเส้นวาสนาจากเนินจันทร์ เส้นวาสนาที่มีอิทธิพลจากเส้นอาทิตย์และเส้นพุธเข้ามาส่งเสริม โดยพื้นฐานนะครับโดยรวมๆทั้งเนินทั้งเส้นเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะถ้ามองเรื่องถึงการพัฒนาชีวิตเนี่ย จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เมื่อเรารู้แล้วว่ามือนี้เขามีพื้นฐานที่ดีนะ ในช่วงอายุ 20 เขาบอกเขาได้จับเงินล้านแรกเราจะมาดูกันว่าเส้นไหนล่ะที่บอกว่าเขาได้จับล้านแรก เราได้ทำการวัดอายุแล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่า ในช่วง 20 ปีเนี่ย ก็เพิ่มประมาณจุดเนี้ย เขาได้จับเงินล้าน แต่ ถ้ามองจากความเป็นจริงมันต้องเริ่มต้นก่อนหน้านั้นใช่ไหมครับเนี่ยจะเห็นได้ว่าเส้นวาสนาเนี่ยของเขาเริ่มแล้วนะเขามีมาก่อนแล้วแล้วก็เริ่มพัฒนาผลักดันได้ดีในช่วงอายุ 17 ย่าง 18 จนกระทั่งอายุ 20 ปีเนี่ยเขาก็ได้จับเงินล้านแรก จากที่เห็นในจุดนี้ ก็จะมีเส้นวาสนาตรงช่วงอายุ 20 ปีนี่แหละที่ส่งอิทธิพลให้เขาได้จับเงินล้าน โดยที่เขามีโอกาสดีๆเริ่มตั้งแต่ 17 ย่าง 18 จนกระทั่ง 20 ปี ก็ทำสำเร็จในเงินล้านก้อนแรก อันนี้ก็คือการดูแล้วก็พิจารณาทั้งหมด ว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เราก็ต้องมาสรุปกันนะครับว่าการที่จะตัดสินใจว่าคนคนนี้มันจะดีไม่ดียังไงช่วงอายุไหนเนี่ยอันดับแรกเราก็ต้องมองพื้นฐานก่อนเนาะว่าเนินเขาเป็นยังไง เหมือนกับมองคนอ่ะคนคนนี้เป็นคนดีไม่ดีมีโอกาสจะพัฒนาได้ไหมเป็นคนขยันหรือคนขี้เกียจอันนี้ก็คือพื้นฐาน จุดต่อไปก็จะเป็นเรื่องของเส้นเส้นก็คือเรื่องราว ที่จะมาบอกว่าคนคนนี้มีโอกาสไหมที่จะ เจริญเติบโตก้าวหน้าได้ดีหรือว่าคนคนนี้ ดูท่าทางแล้วมันไม่น่าจะไปได้เพราะว่าจากปัจจัยต่างๆที่เข้ามา อันนี้ก็คือจุดที่จะมารวมกันแล้วก็พิจารณาได้ว่า มือไหนดีไม่ดีอย่างไงในอายุช่วงไหนนะครับ อันนี้ก็คือ สรุปคร่าวๆนะในการมอง สำหรับเรื่องของจับเงินล้านแรกในช่วงอายุ 20 ปีก็จบแล้วนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนมีปัญหาสงสัยหรือว่าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องของลายมือหรือหัตถศาสตร์เนี่ยก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ